สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูเอมมี่แล้วก็ English Proficiency Test for เตรียมอุดมศึกษา School ภาษาอังกฤษพิชิตเตรียมอุดมนะคะ แนวข้อสอบภาษาอังกฤษที่เด็กๆจะเจอในข้อสอบเตรียมอุดมมีอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ อันแรกเลย vocabulary and grammar part นี้เจอแน่นอนนะคะ มาดูโจทย์กันค่ะ I play tennis with him from time to time เขาถามว่า the bold type words mean คำที่พิมพ์ตัวหนาตรงนี้นะคะ หมายถึงอะไร เด็กๆอาจจะลองกด pause แล้วทำเองก่อนก็ได้นะคะ หรือใครไม่แน่ใจก็ลองทำพร้อมคุณครูก็ได้ Choice number one ข้อ A ค่ะ in time คำว่า in time แปลว่า ทันเวลา มาทันเวลานะคะ B on time แปลว่า ตรงเวลา C at the right time แปลว่า เวลาเหมาะสม เป็นเวลาที่ใช่เลย เหมาะสมเลยนะคะ ถูกต้องเลยเป็นเวลาที่แบบเป๊ะเลย หรือ sometimes แปลว่า บางครั้ง หรือบางเวลานะคะ เด็กๆตอบ D ถูกต้องค่ะ เพราะคำว่า from time to time หมายความว่า sometimes บางเวลา ฉันเล่นเทนนิส with him กับทิม from time to time ก็คือ sometimes บางเวลานะคะ นอกเหนือจากคำนี้ยังมีคำว่า now and then ก็ได้ หรือ occasionally ก็ได้นะคะ แปลว่า sometimes เหมือนกัน บางเวลาเหมือนกันนะคะ มาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ He when the teacher asked him to present his work in front of everyone ตรงนี้เด็กๆ น่าจะมองออกว่าเป็นเรื่อง tense นะคะ จะมี tense ที่คู่กันอยู่ อ่ะ ลองฝึกทำด้วยตัวเองก่อนนะคะ หลังฝึกทำแล้ว มาดูเฉลยกัน เด็กๆ จะกด pause วิดีโอไว้ก่อนก็ได้นะคะ choice ข้อแรกค่ะ is sleeping present con นะคะ choice ข้อที่สอง was sleeping past con นะคะ past continuous slept คืออะไรคะ past simple และ sleep เติม s present sim นะคะ ฉะนั้นข้อนี้เราจะมี tense คู่หนึ่งที่ออกสอบแทบทุกปีเลย ก็คือ past con กับ past sim นะคะ past con เกิดก่อน past sim เกิดเข้ามาแทรกถ้าปกติเด็กๆเรียนกับคุณครูจะร้องเพลงกัน past con เกิดก่อน past sim เกิดเข้ามาแทรกนะคะ ฉะนั้นข้อนี้เด็กๆดูค่ะ เขากำลังนอนหลับอยู่ แล้วคุณครูก็เรียกว่า เฮ้ย present งานหน้าห้องได้แล้ว ฉะนั้นแน่นอน B boy ค่ะ He was sleeping เขากำลังนอนหลับอยู่ When the teacher asked him คุณครูเรียกให้ไป present his work present งานหน้าห้องนะคะ ฉะนั้น past con คือ was หรือ were ตามด้วย verb ing แล้วก็ past sim คือ verb ช่อง 2 นั่นเองค่ะ สองข้อแล้ว ต่อไป ข้อสุดท้ายในหัวข้อ vocabulary and grammar ค่ะ There is wolves in the wild มีสุนัขจิ้งจอกนะคะอยู่ในป่า ทีนี้การเรียกชื่อกลุ่มของสัตว์ในภาษาอังกฤษเนี่ยจะเรียกแตกต่างกัน เด็กๆลองตอบก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูมาเฉลยให้ค่ะ ข้อนี้คำตอบที่ถูกคือ a pack of wolves นะคะ pack จะเป็นชื่อเรียกกลุ่ม wolves คราวนี้มาดูchoice ข้ออื่นเผื่อไว้นะคะ A school เราจะใช้กับ fish ปลานะคะ A crowd เราจะใช้กับ dust ฝุ่นผงนะคะ A band singer พวกนักร้องนะคะ ต่อมาอีก part หนึ่งที่เจอแน่นอน conversation นะคะ เป็นบทสนทนา วันนี้คุณครูก็เอาข้อสอบแนวข้อสอบมาให้แล้ว มาดูกันเลยค่ะ You have a very bad stomach ache. ปวดท้องมากเลยค่ะ And when you meet with the doctor, he will ask. หนูเนี่ยปวดท้องมากแล้วหนูไปหาคุณหมอ คุณหมอจะถามหนูว่าอะไรนะคะ เด็กๆลองทำด้วยตัวเองก่อนนะ A I'll prescribe you some wonderful medicine. Prescribe ตัวนี้แปลว่า ออกใบสั่งยานะคะ Wonderful medicine คือยาที่มหัศจรรย์ข้อนี้ใช่ไหมคะ ใช่ไหม ไม่น่าใช่ เพราะว่าคุณหมอยังไม่รู้เลยว่าหนูเป็นอะไร ไม่น่าจะออกใบสั่งยาให้นะคะ B boy บอกว่า Do you usually have this symptom? Symptom ตัวนี้แปลว่าอาการ คุณมีอาการนี้เสมอเลยเหรอ ก็ไม่น่าจะใช่นะคะ เพิ่งเจอกันครั้งแรก What seem to be the problem with you? คุณมีอาการอะไรมานะคะ What seem to be the problem? คุณมีปัญหาอะไร มีอาการอะไรมา และข้อ D Why are you coming here anyway? มาทำไม คุณมาที่นี่ทำไม ไม่ค่อยสุภาพเลยนะคะ ฉะนั้นคำตอบที่ถูกคือ C What seem to be the problem with you? คือเวลาหนูไปหาคุณหมอครั้งแรกเนี่ย คุณหมอจะยังไม่ทราบหรอกว่าหนูเป็นอะไร เขาก็ต้องถามกว้างๆก่อนนะคะ เป็นอะไรมาคะ มีอาการอะไรมาคะ What seem to be the problem with you? นะคะ ต่อไป conversation เหมือนกันค่ะ Would you mind if I share your personal hotspot? โอ้คุณรังเกียจไหมคะ ฉันว่าจะขอแชร์personal hotspot อินเทอร์เน็ตจากโทรศัพท์ของคุณหน่อยค่ะ B ตอบว่า of course แน่นอนนะคะ แน่นอน What does B mean? เขาถามว่า B หมายความว่าอะไร ฉะนั้น keyword ตรงนี้คือคำว่า would you mind คุณรังเกียจไหมนะคะ ฉะนั้นถ้าหนูรังเกียจหนูต้องตอบว่า yes, of course, sure, certainly แน่นอนว่ารังเกียจ ฉะนั้นข้อนี้แสดงว่า A ขอ B แต่ว่า B เนี่ยไม่ได้สะดวกจะให้ใช้ เขารังเกียจนะคะ เขาไม่โอเคที่จะให้หนูใช้ A บอกว่า she really love to let A share with her ตัดเลย เธอเต็มใจที่จะให้ A share B บอกว่า she is very happy to share with A อ่ะก็เหมือนข้อ A นะคะ ตัดได้เลย เธอ happy ที่จะแชร์ C บอกว่า she doesn't want A to share at all ไม่อยากให้ A ใช้เลย ส่วน D บอกว่า she wouldn't mind if A share with her เธอไม่รังเกียจนะคะ ฉะนั้นข้อนี้ไม่ใช่ตอบ C cat ค่ะนะคะ เพราะว่าคำว่า would you mind เนี่ยรังเกียจไหม ถ้าตอบว่า of course ตอบว่า yes พวกนี้คือรังเกียจไม่อยากให้ใช้นะคะ ต่อมา error identification นะคะ หลาย ๆ คนกลัว part นี้ แต่คุณครูอยากบอกว่าถ้าเราทำ part นี้ได้ดีเนี่ย เราก็ได้เปรียบนะคะ มาดูกัน The teachers are sorry to inform that our twin daughters have been absent from school นะคะ เขาบอกว่าคุณครูเนี่ยเสียใจที่แจ้งให้ทราบว่าลูกสาวฝาแฝดของเราเนี่ยไม่ได้อยู่คือออกไปจากโรงเรียนนะคะ absent ออกไปจากโรงเรียน อ่ะเด็กๆลองดูด้วยตัวเองก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าคำตอบตรงกับครูหรือเปล่า ประธาน the teacher ใช้ are ถูกต้อง ประธานพหูพจน์ sorry to inform หลัง to verb 1ถูกต้อง twin daughters สองคนใช้ have ก็ถูกต้องนะคะ daughters มี twin สองคนถูกต้อง ฉะนั้นจุดที่ผิดคือ absent นะคะ เด็กๆสังเกต have been คือ verb to be ค่ะ หลัง verb to be ต้องเป็น adjective have been absent ไม่อยู่นะคะ และข้อสุดท้ายของวันนี้ My friend called me to go for shopping with her and I agree unconditionally โอ้ยเพื่อนฉันโทรมาชวนไปช้อปปิ้งอะเธอ แล้วฉันก็ตกลงโดยไม่มีเงื่อนไข unconditionally นะคะอ่ะเด็กๆลองคิดดูก่อนนะ เสร็จแล้วมาดูกันค่ะ My friend call me อ่ะถูกต้องเป็นอดีตนะคะ go shopping go for shopping แปลกๆไหมคะ แปลกๆนะ with her อ่ะอันนี้ก็ถูกต้อง I agree unconditionally ก็ถูกต้อง unconditionally เป็น adverb นะคะ adverb ขยาย verb ก็ถูกต้อง ฉะนั้นจุดที่ผิดคือ 2 สำนวน shopping เราใช้คำว่า go shopping ได้เลย ไม่ต้องมี for นะคะ go shopping จบเลยหวังว่าวันนี้เด็กๆจะได้ความรู้กันไปนะคะ แนวข้อสอบหลักๆเนี่ยก็จะอยู่ในหนังสือเล่มนี้เลย ฉะนั้นถ้าเด็กๆวางแผนที่จะสอบเข้าเตรียมอุดม แน่นอนว่าถ้าได้คะแนนภาษาอังกฤษดีช่วยอย่างแน่นอนนะคะ จบครบในเล่มเดียวเล่มนี้เลย และเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอต่อไป บ๊ายบายค่ะ